โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับผม เป็นอีเวนต์ใหม่นะ โห คือแบบ ผมไปดูรายละเอียดมาแล้วนะครับ เพื่อจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังและเข้าใจในทีเดียว บอกเลยว่า ปวดหัวเลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อน เป็นตัวละครใหม่นะครับผม มาตัวเดียวนะ แต่มี2แบบ ไปดูแบบแรกกันก่อน แบบแรกก็คือ ตัวละครใหม่ที่เข้ามาก็คือจิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับผม เป็นพี่น้องกับจิฮิโร่ปะมาฮิโร่นะครับ ตาสองสีด้วย แหม เป็นจิ้งจอกตาสองสีซะด้วยนะครับผม คุมต่อไป16นะครับ อันนี้คือตัวธรรมดานะ แล้วก็มีจี้ติดตัวเป็นปิ่นปักผมนะครับ คือเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์ค โอกาส 60% ถูกกักขังและจ่ายค่าผ่านทางเมื่อถูกปล่อย ก็คือถ้าใครนึกไม่ออกก็เหมือนมิราจนะครับผม เหมือนมิราจนะครับ เหมือนมิราจ เดี๋ยวพาไปดูนะว่ามิราจเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อันนี้ 60 นะ แล้วก็เมื่อตกยังแลนด์มาร์ค skill นะครับ เมื่อตกยังแลนด์มาร์คพื้นที่ของตัวเองแลนด์มาร์คหรือเมื่อตกหรือเมื่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผม ก็คือ 75% จะดึงเขา4ช่อง หน้าหลัง4ช่อง อันนี้มันคลีโอพัตตานะครับผม มันคลีโอพัตตา งงไหมผมอธิบายงงไหม คือมันเขียนงงแล้วพอผมอ่านผมพยายามสรุปให้มันเข้าใจนะ อันนี้มันคลีโอพัตตาใช่ปะนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ลองอ่านคำบรรยายคำโปรยเธอนะฉันคือผู้นำทางให้กับเหล่าวิญญาณเร่ร่อน ถึงจะแตกต่างกันราวกับคนละขั้วกับพี่สาวจิฮิโร่ นะเป็นพี่สาวนะครับผม จิฮิโร่เป็นพี่สาวนะว่าแล้วที่เกี่ยวกัน แต่สำหรับฉันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่จิฮิโร่ นี่ แสดงว่ารักพี่นะคนนี้ เป็นน้องสาวของจิฮิโร่นั่นเองนะผม แต่โหดกว่าพี่เยอะเลยนะ จะแตกต่างราวกันคนละขั้วกับพี่สาวจิฮิโร่ อ๋อ น่าจะทำคนละหน้าที่นะครับ เดี๋ยวไปอ่านของจิฮิโร่นะว่าทำอะไร โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอ้มิราจ ในคิโอครับ คิโอ 80% นะ เมื่อถึงพื้นที่ของตัวเองจะสร้างแลนด์มาร์คหรือเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะ แต่คิโอจะเป็นสายบินนะ บินแล้วก็ดึง อันนี้ 80 นะ อันนี้เท่าไหร่ 75 ป่ะ 75 โอเค นี่น้อยกว่านิดนึงนะ แล้วก็มิราจอยู่ไกลเลย เจอแล้ว อ่ะ มิราจก็ 60% นะครับผม กักขังแล้วปล่อยนะ นี่ไง เป็นจี้นะครับ มิราจ โอเค ไหนๆก็มาแล้ว ไปดูจีโร่ก่อน จิ้งจอกสาวปรากฏภายในคืนจันทร์เต็มดวง แม้ภายนอกจะดูอ่อนเยาว์แต่ที่จริงแล้วมีอายุนับ ศตวรรษ ไม่บอกรายละเอียดอะไรนะครับ บอกแค่ว่า เป็นแน่นั่นเฉย นี่ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค อ่ะ โอเค ต่อไปตัวต่อไปนะครับผม เป็นจิ้งจอก dark จิ้งจอกสาวจิฮิโร่นะครับผม เอ้ย มาฮิโร่ ชอบเรียกผิดตลอด หน้าคล้ายๆกัน ตัวนี้ก็เหมือนตัวนั้นแหละครับ แค่เอฟเฟกต์ดีขึ้นนะ คุมเต่าก็เป็น 89 แล้วก็กักขังเป็น 70% นะครับ เยอะมากนะครับผม คือแบบ โหดร้ายมากอ่ะ ตัวนี้คือแบบ สุดๆอ่ะ อยากได้นะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็ ตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ ดึงหน้าหลังสีช่องหรือสร้างนะครับผม 85% นะครับ ก็เยอะนะ เยอะเอาเรื่องเลยนะ เยอะกว่า 70% อ่ะ เยอะกว่า 70 70 50% อ่ะ คือแบบ น่าจะออกบ่อยกว่าอยู่แล้วนะ สุดยอด สุดยอด อันนี้โอเคนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวในเกมนะครับผม ประมาณนี้นะตัวในเกม น่ารักอยู่นะ หางสะบัดด้วยดูดิ เนี่ย เป็นชุด สีเหลืองนะครับ นางใส่ชุดสีเหลือง แล้วก็มีผ้าคลุมนะครับผม เป็นสีฟ้าหรือสีแดง อันนี้น่าจะเปลี่ยนตามสีทีมนะครับผม สีของเรานะ แล้วก็มีปิ่นปักผมนะครับ อันใหญ่โตมโหฬาร ตาสองสี แล้วก็หูที่เหมือนใบไม้เลย ใบไม้ปะ มันไม่ใช่ใบไม้ดิ กลีบดอกไม้ กลีบดอกไม้นะครับผม พูดซะเสียเลย ใบไม้ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันปะ เหมือนกันนะครับผม ไม่ค่อยต่างเลย <laughs> ผมหาความต่างไม่เจอ ช่างเถอะ นางมีตัว S มาด้วยนะ ฉะนั้นอัพนางก็ต้องได้จี้สิ ไม่มีจี้เหรอ โอเคนะครับ ตามนั้น จะ วิธีการหานะครับ แน่นอนครับ อัลบั้มครับ วิธีการได้ S นะครับ คือ ได้ A A A ได้ S นะครับผม ได้ปิ่น แล้วก็ได้อะไรเนี่ย ผลึกวิญญาณ ผลึกวิญญาณนะครับผม ได้ S S หานั้นไม่น่ายากครับ ประเด็นนี้คือ S บวก2ตัวนี้ครับ คือต้องหาเป็น A บวก A บวก2อัน แล้วก็ วิญญาณนะครับผม วิญญาณมืดนี่ แล้วก็แสงแห่งวิญญาณนะครับ แสงวิญญาณ แล้วก็วิญญาณมืด ไม่ต้องสืบครับ โคตรยากแน่นอน confirm ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ โคตรยากแน่นอน แล้ววิธีการหานะครับ เนี่ยครับ แพ็กการ์ดครับ อัลบั้มครับคุณผู้ชม โคตรหนักหน่วง 200 เพชรมาอีกแล้ว ผมไม่ค่อยอยากทำเลยว่ะคุณผู้ชม โหดมาก โคตรโหดร้ายเลย นี่เป็นโปรโมชั่นเพชรนะครับเนี่ย โคตรโหดร้าย ใครจะไปเติมแล้วพวกคุณ โคตรโหดร้ายนะครับสำหรับสายมีทุนทรัพย์นี้ก็ แล้วแต่เลยนะ เฮ้ยผมปวดใจป่ะผมไม่รู้ผมอยากได้นะผมไม่ค่อยมีดวงกับไอ้พวกเนี้ย อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะรอบนึงนะครับได้ซองมาซองหนึ่งแล้วก็นี่เป็นอีเวนต์เล่นเนาะ ก็ไม่แจกอะไรนะครับแจกเป็น ซองการ์ดธรรมดาธรรมดามีพวกชนะลายคูณ triple อะไรอย่างงี้แล้วก็ tourism จะได้เป็นซองการ์ดกับลูกบาศก์นะ ผมเล่นมาแล้วซองหนึ่งลองไปเปิดดูกันเนาะ การ์ดธรรมดาก็ไม่น่ามีอะไรนะเพราะ จากที่เขียนประกาศนี้ไม่มีอะไรนะ ลูกบาศก์เลยลูกบาศก์โบราณยังอยู่เลย ซองการ์ดอยู่ไหนอยู่นี่เจอแล้ว ฮึบ ปิน A ครับ ตาม step ครับปิน A แน่นอน ประกาศหาย ประกาศหาย อ๋อเดี๋ยว นี่นะครับผมก็ตามนี้เลยครับ ดูในเว็บผมดูในเว็บไปแล้วนะอันนี้ผมดูในเว็บของเพจเกมเศรษฐีแล้วนะ ก็ไม่มีรวมนะครับอันนี้ไม่มีรวม มีแต่บอกที่หาก็คือรวมอัลบั้มนะครับ แล้วจิ้งจกสาวมาฮิโร่เอส รับ200เพชร dark นะครับได้200เพชรธรรมดา S บวกได้แล้วเพชร ขออภัยครับโอ้ย รู้สึกจะไม่สบายแล้ว ได้ S ไม่ได้อะไรนะครับได้ S ไม่ได้อะไรเลย ได้ dark จิ้งจอกได้ขยายช่องฟรีหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็พวกสะสมนะครับไม่มีรวมนะครับ ว่าจะแพ็คการ์ดธรรมดาก็ไม่น่าได้มั้ง เหมือนจะไม่มีนะ โอ้ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วร่างกาย สุดยอดโคตรหนักหน่วงเลย จะหาไงคุณผู้ชม โคตรหนักหน่วง ผมขอเปิดแพ็คเดียวแล้วกันนะไม่ไหววะ คือแบบ ไม่อยากเสียเพชรอะคุณผู้ชมคือถ้าเสียมันต้องคือมันต้องเสียมันคือถ้าจะเอาอะมันต้องเสียหนักแน่ๆเลยแล้วถ้าผมเทไปเนี่ยหมดหน้าตักแน่นอนนะคุณผู้ชมเอายังโหลดไม่เสร็จอีก เนี่ยครับดูจากเทพีสกูตนะครับผม ถ้าจำเทพีสกูตได้นี่ผมกว่าจะได้มานี่ก็โคตรลำบากนะครับผม เสียไปเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเจอตัวนี้ผมบอกเลยหนักกว่าเทพีสกูตประมาณ2เท่าตัวนะครับ แค่เทพีสกูตนี่ก็เจ็บปวดมากแล้วนะครับแต่ก็ได้ใช้นางอยู่นะ ก็ยังอยากใช้นางอยู่แต่ก็อยากใช้จิ้งจอกเหมือนกันแต่ก็ ใช้นางนั่นแหละดีแล้ว ผมขี้เกียจใส่แปนด้วยแปนผมไม่ค่อยติดนะ โอเคสักแพ็คหนึ่งแล้วกัน ได้รับปิ่น นั่นแหละครับคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ใบนี้มานะ ใบนี้ก็หายากเหมือนกันนะ น่าสนใจนะ ดูจากหลายๆคนมานะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเสี่ยงดีคุณผู้ชม อ่ะ อีกสักแพ็คแล้วกัน โอเคได้ A บวกมาแล้วนะครับผม โอ้คราวนี้ยาวเลยครับคุณผู้ชม ช่องการ์ดเต็มครับ เนี่ยครับมันก็จะได้แต่ประมาณนี้นะ มันหาวิญญาณยากนะครับ ที่ผมบอก อย่างที่ผมบอกนะครับ คือมันหาวิญญาณยากมาก เนี่ยรอแป๊บๆจะพันเพชรแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวไปแลกก่อนแล้วกัน เจอเนี่ยครับ S ได้ไปแล้ว S ได้ไม่ยากหรอกครับ แล้วก็ทองกันมากมายนะครับ โคตรมหาทอง ปิ่น ขาดวิญญาณนะ นี่ก็ขาดวิญญาณ ไม่อยากเปิดเยอะ แต่พอเปิดเดี๋ยวก็เปิดเยอะนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คฟรีดีกว่า ต้องเคลียร์ช่องก่อนนี่ เคลียร์ไงดีวะ ที่มันเต็มหมดแล้วครับ หา ขายอะไรแล้วอะไรดี บวก A บวกเล่นแล้วกัน มา ไม่คูณ ไม่คูณ ไม่คืนอะไรเลย ใช้วิญญาณนี้แทนได้ปะ ไม่คูณวะ โหดร้ายมากช่วงนี้ ทำไมไม่คูณเลย ดวงหมด 1.5 ก็โอ้โห นิดเดียวก็ไม่ให้เรานะเพื่อน โอเค ไม่เป็นไร ช่องน่าจะโอเคแล้วครับ เราไปเลื่อนไปเปิดของฟรีดีกว่านะ นี่อะไรลูกบาศก์เพชร ไม่ใช่ของฟรี ของแถม อยู่ด้านล่าง น่าจะอยู่ด้านล่างปะ เพราะตรงนี้ไม่มี เลื่อนลงไปครับ ยาวๆไป ยาวไป ยาวไป วิญญาณหายากมากเลยครับ อย่างที่ผมเดาไว้จริงๆด้วย แล้วก็ดูหลายๆคนก็เพื่อนผมก็เปิดค่อนข้างยากนะ ขอวิญญาณจริงๆ เอ้ย วิญญาณมาคุณผู้ชม ยอดเยี่ยมครับ ผมคิดว่าได้ตัวธรรมดาก็พอแล้วนะ เพราะว่าเงาแสงดำนี่ แสงดำปิ่นครับ นี่ได้ปิ่น ดูชื่อ ขอวิญญาณดำได้ปะ ปิ่นจ้า โอเค ได้ตัวธรรมดาก็ยังดีนะ ไม่แย่ ก่อนที่เราจะหนักหน่วงไปมากกว่านี้นะ ผมขอเบรกเลย give me a break นะครับผม เบรก คือก็อยากได้ dark อยู่นะ เหมือนทำไม่สุดใช่ปะ แต่นางก็ใช้ได้โอเคอยู่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ dark นี่ คือแบบ2ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ คือโหด ตัวธรรมดาก็โหดนะ คือไม่ได้แย่นะ แต่คือแบบ ตัว dark นี่คือแบบโคตรโคตรโหดแบบโคตรโกงเลยผมว่า การ์ดทองได้เท่าไหร่นะ 50,000 50,000 อันนี้เท่าไหร่ 50,000 ใน 50,000 มีแพ็คไม่ลุ้นอีกแล้วนะครับผม ตอนแรกนี้ไปก่อน อันนี้วัตถุดิบจะไม่หายไปนะ ผมอ่านดูดีๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะไม่หายนะครับ แลก อันนี้จะหาย อันนี้แลก แลก แล้วก็รู้สึกว่าจะมีข้างล่างถ้าได้ S บวกก็จะได้อีกอันหนึ่งมั้ง ไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำนะ ตัวธรรมดา คือแบบโคตรโคตรยาก ไหนล่ะ นางไปอยู่ไหนละ อันนี้อะไร แซลลี่ นี่ปะ นี่ครับผม มาฮิโร่ S บวก เอา หมุน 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 ขอแคปรูปก่อนนะครับ โอเค ทองครับ ทองครับ 50,000 ครับ 50,000 หมดเลย นี่ อันนี้แพ็ค5นะครับผม วัตถุดิบจะไม่หายไปนะ ผมอ่านดูดีๆ อันนี้ไม่หายนะครับ เราแลกได้ อันนี้ครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ โคตรซุปเปอร์มหายาก โคตรยาก ผมไปเปิดแพ็คธรรมดาดีกว่า เอ้ย ไม่เปิดแพ็คธรรมดา ไปเปิดแพ็คไอ้ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ แพ็คธรรมดาผมลองเซิร์ฟเปิดดูแล้วมันไม่ได้อะไรนะ ที่ก็จะเต็มอาจจะเปิดให้ดูสักอันนี้แล้วกัน เนี่ยครับมันไม่ได้หรอก คือไม่ใช่อะไรนะที่มันจะเต็มนะครับ เนี่ยจะเต็มอีกแล้ว เปิดไม่ได้ละ เพราะเดี๋ยวจะเปิดแพ็คนั้นไม่ได้นะผม อยู่ไหนเอ่ยแพ็ค2อันนั้น มีแพ็ค1กับแพ็ค5นะผม แพ็ค5ก็เหมือนเปิด200เพชรในร้านนะ ไหนอะ นี่อยู่ด้วยกันเลยดีมาก ฮึบขอ ได้ปิ่นครับ เอามาผลิตวิญญาณเฉย ฮึบจังหวะนี้ต้องมาแล้วเพื่อน ชื่อขึ้นปิ่น ปิ่นรัวๆโคตรเยอะปิ่นจริงๆด้วย เอาแลกได้ แลกได้แต่เราต้องใช้อยู่ปะ ไม่ต้องใช้แล้วอันนี้ไม่ต้องใช้ปิ่นไม่ต้องใช้แล้ว แลกไปครับ หมอบ นี่ก็แลกไปครับหมอบ นี่ก็แลกไปครับหมอบ น่าจะได้เยอะกว่านะพวกนี้พวกแพ็กการ์ดทองเนี่ยถ้าเป็น A แรกน่าจะได้น้อยนะถ้าเป็น A บวกนี่น่าจะได้เยอะกว่านะ ผมคิดถูกปะเนี่ย โอเค อยู่ไหนอะแพ็กการ์ดทองน่าจะอยู่กลางๆนะ เดี๋ยวผมไปบวกนางเลยแล้วกันนะ เอาได้มาแค่2อันเลยเองเหรอ หมุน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  หมับ ไม่เห็นได้เยอะกว่าเลย50,000นะครับ หมับ50,000ไอ้นี่100,000 100,000 100,000หมดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรให้เราเปิดเล่นอีกแล้วเหรอ น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม ขอเลื่อนลงไปดูข้างล่างสุดก่อนนะครับ มันน่าจะมีผมอยากให้มันทำปุ่มแบบกดปุ๊บไปข้างล่างเลยอะ ไม่ต้องมาสไลด์อย่างนี้เหนื่อยมาก ของดองเยอะ ไม่มีแล้วครับหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย โอเคเดี๋ยวขายการ์ดแล้วลองไปเปิดแพ็คธรรมดาที่เหลือๆอยู่บ้าง โคตรเยอะ อ่ะขายไป มาน่าจะได้สักแสนอยู่นะ ไม่สักแสนอะได้สักครึ่งครึ่งล้านนะครับ โอเคเรามาอัปเกรดกันดีกว่า น้องนางอยู่ไหนน้องนางอยู่วี่ มีตัวไหนให้นางกินไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ เอาการ์ดพวกนี้มายัดกันแล้วกันพวก A บวกทั้งหลายแหล่เนี่ย เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกินอันนี้ก็แลกไม่ได้ละ บวกเลยแล้วกัน ปิ่นก็เอาไว้งั้นก่อนแล้วกัน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา เต็มเวล30นะอย่าลืมผมชอบลืมนะครับว่า S บวกมันเต็มเวล30นะ โอเค แล้วก็ เพื่อนผมทักมานะครับจะชวนไปเล่น Overwatch นะครับเดี๋ยว สักครู่ เอา ไม่ได้จะขายเอาพัง พังอะไรอย่างงี้ ผมอยากได้ S บวกสักตัวไปให้นางยัดให้นางกินใช้คำว่ากิน ก็คือยัดให้บวกแหละครับ ใครดีเอ่ย พวกนี้ก็ อ่ะ ค่อยยัดช่องเพิ่มให้นางก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาช่องก็ได้ ผมเอาใส่ตัวเดียวแล้วกัน ที่เหลือก็เป็นนี่ จับไอ้พวกนี้กินกันแล้วมันเกะกะมากเลยผมอยากจะบวกมานานแล้ว ปิดเอาไว้งั้นก่อนก็ได้ ปิดเอาไว้อย่างนั้นก่อน เราไม่รีบ ใช้ทองโคตรมหาศาล ขอคูณเถอะจริงๆเพื่อน เพื่อนรัก <laughs> บางคนจะบอกใครเพื่อนรักมึง นะ ขอคูณหน่อย 1.5 ก็ยังดีแต่ไม่คูณนี่คือแบบเข้าขั้นแย่ เข้าขั้นแย่เลย พุ่งไปอีกพุ่งไปอีกพุ่งไปอีกอย่าหยุดอย่าหยุดโอเคตอนนี้คูณ 1.5 อยู่ตัวแล้วครับ คูณ 2 หรือไม่มาดูกันโอเค 1.5 อย่างที่ผมพูดไหมล่ะ ไม่เป็นไร 1.5 เราก็เอานะครับ เต อ่ะ ยัดเข้าไปคูณ 2 หน่อย success ว่ะ ทำไมรู้สึกการ์ดมันน้อยลงไม่รู้สึกอะมันน้อยลงจริงด้วย คูณเถอะ 1.5 ครับ คูณยากแปลกๆช่วงนี้ โอ้ไหนๆก็ยัดมาขนาดนี้แล้วยัดให้เต็มๆไปเลยขี้เกียจบวกต่อแล้วไป เรียบร้อย ตีแสงมา อ่ะ ลองใช้นางดูเลยแล้วกัน อัญมณียังไม่ใส่แล้วกัน ลองนางเพียวๆก่อน ผมลองจัดจี้ก่อนนะ จัดจี้ นางมีดึง มีกักขัง ฉะนั้นแน่นอนครับ แปลนครับ แปลน แล้วก็หมีผมมีตัดนางฟ้านะ หมี แล้วก็ซองบินดีไหม หรืออะไรดี ซองบินหรือคู่มือไกด์ดีกว่า ซองบินดีกว่า ซองบินประมาณนี้แล้วกันเนาะ นางมีดูดมีอะไรครบแล้ว น่าจะประมาณนี้นะ โอเค ยังไงก็คลิปนี้ผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เห็นไหม ผมบอกว่าจะเปิดไปนิดเดียว จะเปิดไปนิดเดียว แต่พอมือมันเผลอนี่มันกดแบบหลุดๆถ้าซองการ์ดไม่เต็มนี่รัวๆนะครับท่านผู้ชม โอเค ยังไงก็เดี๋ยวคลิปรีวิวจิ้งจอกมาฮิโร่เดี๋ยวจะไปทำคลิปแยกเนาะ ไปติดตามชมในช่องได้เลยครับ โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอวิเคราะห์ประมาณว่า ถ้ามีกำลังทรัพย์ทำก็ลองทำดูนะครับ เผื่อโชคดีได้เจ้าวิญญาณนี่มาก็แหลมแมวพอสมควร แจ่มแมวมากๆนะครับผม ถ้าได้นี่มาก็คือหนทางอยู่ไม่ไกลครับ สู้ๆ ถ้าได้ S ตัวนั้นแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่มีเพชรก็ประมาณเพชรไม่ถึงพันหรือพันกว่าๆเนี่ยก็เก็บไว้ดีกว่าครับ เพราะทุ่มมันอาจจะไม่ได้นะ มันอาจจะหายากพอสมควรนะ แต่ถ้าอยากลองอยากเสี่ยงก็แล้วแต่ท่านเลยครับ ลองดูนะเล่น เพราะเราก็ต้องเล่นกับดวงพอสมควรเกมนี้ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้ตัวละครใหม่ได้การ์ดที่ต้องการกันทุกคนนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขกันทุกท่านนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ บาย วันนี้ผมนนท์ Zainon_K ขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ นึกว่าจะไม่ได้สักตัวแล้ว เฮ้ย